ชลประทาน ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ค่ะ มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าว
หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ ประกอบด้วยเกษตรกรในพื้นที่อำเภอกิจกรรมสาธิตที่หนึ่งการส่งเสริมใช้รถตัดอ้อยและการม้วนใบอ้อยขายโดยไม่เผา
ต่อพี่น้องเกษตรกร ของเรามานาน ไม่ว่าจะเป็นนา เป็นไร่อ้อย พอหมดฤดูมาก ตอนผมเป็นเด็กนี่มีประชากรอยู่ที่ ไหน การที่เราเผาเราไม่ได้ดูแลในเรื่อง
อ่าครับลำดับต่อไปนะครับขอขออนุญาต แดดร้อนแค่ไหนเราก็จะใช้ท่านี้ สู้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 แดดนะครับสู้สู้ได้อยู่นะครับผมอ่านะครับเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ อ่ากิจกรรมตรงนี้ยังไม่จบนะครับนะครับในส่วนของเกษตรกรที่
ท่านต้องตัดด้วยนะครับ
ลุงจะส่งลูกน้องตัด
ไม่ได้
ดีครับผู้ว่า ผมจะให้ผู้ว่ายกล้อก็กลัว ท่านก็ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยว
จุดไฟไหม้มันไหม้ลำต้นไปหมดแล้ว
ไม่หมดครับมันจะไหม้แต่ใบแห้งๆครับ
ต้นไม่ต้นไม่ไหม้
ที่ผ่านมานี่ เกษตรกรที่
แต่ถ้าเราไม่ดับเนี่ยมันก็ไหม้ต้น
ไหม้ มันก็จะดำๆนะครับมันจะ
สวัสดีครับ
เป็นการตั้งระบบอัตโนมัตินะครับจะเห็นได้ว่าในห้อง ในห้องข้างทางก็มีเครื่องมือ เกี่ยวกับเกษตรจังหวัดตั้งอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นที่ว่าไปถึงขั้นที่ว่า ตั้งระบบอัตโนมัติ
ได้ได้ได้พี่ อ่า ครับ ได้ได้ ครับพี่ได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมประสานให้ นะ ครับพี่ครับพี่ยินดีครับผม สถานการณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในช่วง ฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นฤดูที่ฝุ่นละอองของสุพรรณบุรีเนี่ยจะมีปริมาณมากนะครับปัจจุบันนี้ที่ผมได้รับรายงาน วันนึงก็จะเป็นสีส้ม บางวันก็เป็นสีเหลืองบางวันก็เป็นสีฟ้าสีเขียวบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนช่วงเนี้ยช่วงที่เสร็จฤดูการผลิต ใหม่ๆเนี่ยมันจะมักจะเป็นสีส้มสีเหลืองนะฮะก็หมายถึงว่าต้องเฝ้าระวังอาจจะยังไม่ถึงขนาดเป็นสีแดงเข้มอะไรไปนะแต่ว่าเราก็ยังยังมี สีส้มที่สอดแทรกเข้ามา
โครงการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ ภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่ ได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับในด้านของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในเรื่องของ การ ภาวะมลพิษในอากาศนะครับซึ่ง ทาง เกษตรกรนะครับก็จะเป็นจำเลยทางสังคมเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งหมอกควันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเกิดจากการเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับทำให้กรมส่งเสริมการเกษตรเราเนี่ยให้ความสำคัญนะครับในการรณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรได้ เพิ่มมูลค่าวัตเศษวัสดุวัสดุการเกษตรในพื้นที่นะครับสิ่งเหลือใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวนะครับเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดนะครับซึ่งหากเกษตรกรเผาไปเนี่ยมันก็จะนอกจากจะทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับเป็นการ เผาปุ๋ยที่มีอยู่ในในนาข้าวนะครับ